การพระพิฆเนศพยากรณ์นะคะ หมอนีน่าแม่นๆนะคะเอาวันนี้คุณหมอจะมาเปิดดวงนะสำหรับท่านที่เกิดวันที่3นะคะก็ก่อนอื่นขอแนะนำนะคะเป็น แหวนนำโชคนะคะ เสริมดวง 12 ราศีอันนี้เป็นแหวนนาคราชนะคะคุณหมอก็จะทำเป็นแหวนนาคราชกำไลนาคราชนะคะ เสริมดวง แล้วก็เป็นแหวนนพเก้านะคะสำหรับท่านใดที่สนใจเช่าบูชานะคะ ก็สามารถเข้ามาดูทาง Facebook หมอนีน่าแม่นๆค่ะ โอเคค่ะ เราจะมาเชื่อมจิตนะคะ กับการเปิดดวงไพ่พระพิฆเนศนะคะ อย่างรู้อนาคตค่ะ ค่ะ ตอนนี้หมอได้เชื่อมจิตไปแล้วนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันที่3ค่ะ ดวงของท่านที่เกิดวันที่3นะคะ ถือว่าดวงโดดเด่นนะคะ คุณได้ไพ่พระศิวะกับพระแม่อุมานะคะ หมายถึงว่าหน้าที่การงานคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานนะคะ เกี่ยวกับวงการดารานักแสดงบันเทิงเนี่ยคุณก็จะโดดเด่นนะคะ มีชื่อเสียงนะประสบความสำเร็จนะคะ มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ คนรู้จักกันนะคะ เพราะว่าจังหวะดีๆคุณมีโอกาสมีโชคลาภก้อนใหญ่สำหรับท่านที่เกิดวันที่3นะคะ การงานเด่นนะคะ การเงินเด่นนะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดีนะคะ ท่านที่ทำธุรกิจนะคะ ที่ เกี่ยวกับเป็นประสานงานติดต่อนะคะ เดินทางนะคะเจอเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ มีโอกาสได้มีมิตรสัมพันธ์ใหม่ๆ เพื่อนมีโอกาสได้เจอเพื่อนใหม่ๆ สังคมดีๆ คนดีๆนะคะ ท่านที่เกิดวันที่3นี้ งานของท่านเนี่ยถ้าทำงานนะคะ เกี่ยวกับความสวยความงามก็โดดเด่นนะคะ หรือว่าเป็นนักออกแบบดีไซเนอร์นะคะ ก็ถือว่าโดดเด่นนะคะ แล้วท่านได้ไพ่พระพิฆเนศถือว่างานเนี้ยโดดเด่นมาก มีโอกาสก็ไปกราบขอพรพระพิฆเนศใครที่ คิดว่าอยากจะสมัครงานนะคะ ท่านมีโอกาสเดินทางนะคะ ไปศึกษาต่อต่างประเทศไปเรียนต่อ อันนี้ก็ถือว่าโดดเด่นนะคะ การเงินของท่านก็จะดีขึ้นนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ใครที่รอสัมภาษณ์รอเรียกตัวอยู่ท่านก็มีโอกาสนะคะ ได้งานทำนะคะ ส่วนที่อาจารย์ก็ขอนำเลขนำโชค ได้เลข 56 นะคะ ก็ขอฝากรายการพระพิฆเนศพยากรณ์นะคะรูปแบบใหม่นะคะ ในปี 2559 ขอขอบพระคุณค่ะ